สวัสดีค่ะ ตลาดดัชนี Dollar สหรัฐหรือ DXY ช่วงนี้ต้องบอกว่าแกว่งตัวแรงมากเลยนะคะ
ครับผม ผันผวนสูงจริง ๆ ครับ
แล้วก็คาดเดาทิศทางได้ยากมาก คือมันมีหลายปัจจัยเข้ามาพร้อม ๆ กันเลย ทั้งเรื่องภาษีศุลกากรของสหรัฐที่แบบว่า กลับไปกลับมา
ใช่ครับ เรื่องภาษีนี้สร้างความสับสนพอสมควรเลย
ไหนจะนโยบายธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดแล้วก็มีธนาคารกลางญี่ปุ่น BOJ อีกนะคะ
อือหือ
ยังไม่รวมตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญสำคัญที่กำลังจะออกมาอีก
ครับ หลายเรื่องเลย
วันนี้เราเลยอยากจะมาลองคุยกันค่ะ มาทำความเข้าใจสถานการณ์ที่มันดูซับซ้อนตอนนี้ ว่าจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยแนวโน้ม DXY น่าจะเป็นไปทางไหน
ครับผม
ภาพใหญ่ ๆ ดูเหมือนเป็นการปะทะกันระหว่างความไม่แน่นอนจากนโยบายสหรัฐกับทิศทางของแบงก์ชาติอื่น ๆ หรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ภาพที่คุณว่ามาชัดเจนมากครับ ความซับซ้อนมันเกิดจากสัญญาณที่ออกมาดูขัดแย้งกันนี่แหละครับ
อืม
การแยกแยะผลกระทบของแต่ละปัจจัยเลยสำคัญมากครับตอนนี้
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มที่ประเด็นร้อนสุดเลยดีไหมคะ เรื่องภาษีศุลกากรของสหรัฐที่ดูจะผันผวนมากๆ
ได้เลยครับ
เห็นมีทั้งข่าวศาลสั่งระงับ แล้วก็มาระงับคำสั่งศาลอีกทีนึง แล้วล่าสุดก็มีข่าวลือเรื่องภาษีใหม่อีก มันยังไงกันแน่คะ ช่วยเรียบเรียงให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ คือเอาแบบนี้นะครับ ตอนแรกเลยเนี่ยศาลการค้าระหว่างประเทศหรือ CIT เขามีคำสั่งระงับการใช้ภาษีเดิมสมัย Trump ไปก่อนชั่วคราว
อ่าค่ะ ตอนนั้นตลาดก็ดูดีใจกันแป๊บหนึ่ง
ใช่ครับ ตลาดก็มีความหวังว่า เอ๊ะความตึงเครียดทางการค้าจะลดลง แต่ว่าไม่นานครับ รัฐบาล Trump เขาก็อุทธรณ์
ค่ะ
แล้วศาลอุทธรณ์กลางก็มีคำสั่ง stay ออกมา หรือคือการระงับคำสั่งของศาล CIT อีกที
อ้าว กลายเป็นว่าภาษีเดิมกลับมามีผลเหมือนเดิม
ถูกต้องครับ ภาษีเดิมกลับมามีผลบังคับใช้ ตลาดก็เลยกลับมากังวลกันอีกรอบ
แล้วเรื่องข่าวลือภาษีใหม่ล่ะคะ
ครับ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลย คือมีรายงานจาก Wall Street Journal นะครับ ว่ารัฐบาล Trump กำลังพิจารณา
แค่พิจารณา
ใช่ครับ ตอนนี้ยังเป็นแค่การพิจารณาใช้กฎหมายเดิม อนุญาตให้เก็บภาษีใหม่ได้สูงถึง 15%เลยนะครับ เป็นเวลา 150 วัน
โอ้โห 15%
ครับ ข่าวนี้แหละครับ ที่มันเข้ามาเพิ่มความไม่แน่นอน แล้วก็กลับมาหนุนให้ DXY แข็งค่าขึ้น
เพราะอะไรคะ ทำไมถึงหนุน Dollar
หลักๆก็คือตลาดมองว่ามันเพิ่มความเสี่ยง ความไม่แน่นอน พอไม่แน่นอน คนก็วิ่งหาสินทรัพย์ปลอดภัยหรือ Safe Haven ซึ่งก็คือ Dollar
อ๋อ เข้าใจค่ะ เหมือนเวลาโลกปั่นป่วนคนก็ถือ Dollar
ประมาณนั้นครับ แล้วก็ยังกังวลกันอีกว่า ถ้ามีภาษีใหม่จริง ๆ มันอาจจะไปกระตุ้นเงินเฟ้อได้อีก
ค่ะ
ซึ่งถ้าเงินเฟ้อสูง เฟดก็อาจจะต้องคงดอกเบี้ยสูงไว้นานขึ้น หรือที่เรียกว่า higher for longer
ซึ่งอันนั้นก็เป็นผลบวกกับ Dollar อีก
ถูกต้องครับ ทั้งหมดนี้เลยเป็นแรงหนุน Dollar จากฝั่งภาษี
เข้าใจแล้วค่ะ ความไม่แน่นอนเรื่องภาษีเป็นแรงหนุน Dollar แล้วถ้ามาดูฝั่งธนาคารกลางบ้างล่ะคะ สัญญาณจากเฟดเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
ทางฝั่งเฟดถ้าดูจากที่เจ้าหน้าที่ออกมาพูดอย่างคุณลอรีโลแกน หรือคุณแมรี่เดลี่เนี่ย ก็ยังส่งสัญญาณค่อนข้างระมัดระวังนะครับ
ระมัดระวังนี่คือไม่รีบลดดอกเบี้ย
ประมาณนั้นครับ ดูเหมือนยังไม่รีบลดดอกเบี้ย แนวโน้มยังดูไปทางคุมเข้มนโยบายการเงิน หรือที่เขาเรียกว่า hawkish ครับ
Hawkish ก็คือสนับสนุนนโยบายเข้มงวด อาจจะคงดอกเบี้ยหรือขึ้นดอกเบี้ยได้
ใช่ครับ ซึ่งท่าทีแบบนี้โดยรวมก็ถือว่าสนับสนุนการแข็งค่าของ Dollar อยู่แล้ว
อือหือ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ ถ้าหันไปดูทางญี่ปุ่น ผู้ว่าการ BOJ คุณอูเอดะก็เหมือนจะส่งสัญญาณ hawkish มากขึ้นเหมือนกันนะคะ
ครับผม นั่นเป็นอีกจุดที่น่าสนใจมาก
แถมตัวเลขเงินเฟ้อโตเกียวล่าสุดที่ไม่รวมอาหารสด ออกมาตั้ง 3.6%สูงกว่าที่คาดกันไว้พอสมควรเลย แบบนี้มันส่งผลกระทบกันยังไงคะ มันดูขัดแย้งกันไหม
นี่แหละครับคือความซับซ้อนที่ว่า คือขณะที่ท่าทีเฟดหนุน Dollar อยู่เนี่ย สัญญาณจาก BOJ ที่ดูเหมือนจะเริ่มคุมเข้มขึ้น ประกอบกับตัวเลขเงินเฟ้อโตเกียวที่ออกมาสูงกว่าคาด มันกลับไปหนุนให้เงินเยน JPY แข็งค่าขึ้น DXY ซึ่งเป็นตัววัดค่า Dollar เทียบกับสกุลเงินหลักอื่นๆ มีน้ำหนักอยู่ถึงประมาณ 13.6%นะครับ
ค่ะ ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ครับผม ดังนั้นการแข็งค่าของเงินเยนเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่เข้ามาคอยกดดัน หรือเรียกว่าต้านการแข็งค่าของ DXY เอาไว้
อ๋อ เข้าใจภาพแล้วค่ะ เหมือนตอนนี้มีแรงดึงสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งคือภาษีกับเฟดหนุน Dollar อีกฝั่งคือ BOJ กับเงินเฟ้อญี่ปุ่นทำให้เยนแข็งมาต้านไว้
ใช่เลยครับ สถานการณ์ตอนนี้เหมือนมีแรงดึงสองฝั่งที่ตรงกันข้ามกันอยู่ครับ
ภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วถ้ามองในระยะสั้น ๆ นี้ล่ะคะ มีอะไรที่เราต้องจับตาเป็นพิเศษไหมที่อาจจะพอชี้ทิศทางได้ชัดเจนขึ้นบ้าง
มีแน่นอนครับ ตัวเลขสำคัญที่ตลาดการเงินทั่วโลกรอคอยกันอยู่เลย ก็คือดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคล
PCE
ใช่ครับ PCE ของสหรัฐที่จะประกาศในวันศุกร์ที่ 30 พฤษภาคมนี้ครับ
ตัวนี้สำคัญมากเลยใช่ไหมคะ เฟดใช้ดูเงินเฟ้อเป็นหลักตัวหนึ่งเลย
ถูกต้องครับ นี่คือมาตรวัดเงินเฟ้อที่เฟดให้ความสำคัญมากที่สุดตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้
แล้วผลของตัวเลข PCE ที่จะออกมา เราพอมองเป็นภาพจำลองได้ไหมคะว่า ถ้าออกมาแต่ละแบบมันจะส่งผลต่อ DXY ยังไงบ้าง
พอจะมองเป็น scenario ได้ครับ ลองทึดตามดูนะครับ
ค่ะ
ถ้า PCE ออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้ อันเนี้ยจะยิ่งเป็นการตอกย้ำเลยครับว่าเฟดจำเป็นต้องคงนโยบายการเงินที่เข้มงวดต่อไป อาจจะต้องคงดอกเบี้ยสูงนานขึ้น พอมารวมกับความกังวลเรื่องภาษีที่มีอยู่เดิมแล้วเนี่ย ก็อาจจะทำให้ DXY มีแนวโน้มพุ่งขึ้นได้ค่อนข้างแรงเลยครับ
อ๋อ ถ้าสูงกว่าคาด Dollar มีโอกาสพุ่ง
ครับผม แต่ถ้าในทางกลับกัน PCE ออกมาต่ำกว่าคาด อันเนี้ยก็จะไปเพิ่มแรงกดดันให้เฟดนะครับว่า เอ๊ะ อาจจะต้องพิจารณาลดดอกเบี้ยเร็วขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า ซึ่งผลก็จะตรงข้ามคือจะกดดันให้ DXY อ่อนค่าลง
แม้ว่าจะมีเรื่องภาษีคอยพยุงอยู่บ้าง
ใช่ครับ แม้ว่าความกังวลเรื่องภาษีอาจจะช่วยพยุงไว้ได้บ้าง แต่และ PCE ต่ำกว่าคาดจริง ๆ แรงกดดันให้อ่อนค่าน่าจะมากกว่า
ค่ะ แล้วถ้าออกมาตามคาดพอดีเป๊ะล่ะคะ
ถ้า PCE ออกมาตามคาด อันนี้ตลาดก็จะกลับไปให้น้ำหนักกับการชั่งน้ำหนักระหว่างปัจจัยเดิมที่เราคุยกันครับ คือความกังวลเรื่องภาษีที่หนุน DXY กับการแข็งค่าของเงินเยนที่กดดัน DXY
ก็คือกลับไปชักเย่อกันเหมือนเดิม
ประมาณนั้นครับ ผลลัพธ์อาจจะยังคงผันผวน แต่ถ้าให้ประเมินปัจจัยเสี่ยงเรื่องภาษี อาจจะมีน้ำหนักมากกว่านิดหน่อยในสถานการณ์แบบนี้
อืม
สรุปก็คือ PCE เป็นตัวแปรสำคัญในระยะสั้นนี้จริง ๆ ครับ ต้องรอดูเลย
สรุปแล้วนะคะ ตอนนี้ DXY ก็กำลังอยู่ในภาวะเหมือน ชักเย่อกัน ระหว่างความไม่แน่นอนของนโยบายการค้าสหรัฐที่คอยหนุน Dollar อยู่ กับอีกฝั่งคือทิศทางนโยบายของ BOJ และการแข่งค่าของเงินเยนที่คอยต้านเอาไว้
ครับผม
โดยมีตัวเลข PCE ที่จะออกมาเร็วๆนี้ เป็นเหมือนตัวตัดสินสำคัญในระยะสั้น
ใช่ครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คงหมายความว่า เราน่าจะยังต้องเห็นความผันผวนในตลาดค่าเงินต่อไปอีกสักระยะเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ความผันผวนน่าจะยังสูงอยู่ และนอกเหนือจากปัจจัยระยะสั้นที่เราคุยกันไปทั้ง PCE หรือข่าวภาษีนะครับ อยากจะชวนให้ลองมองไปข้างหน้าอีกนิดหนึ่งครับว่า
ค่ะ
ในระยะยาวการเผชิญหน้าระหว่างความไม่แน่นอนของนโยบายการค้าสหรัฐ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ หรือรูปแบบไหน กับความแตกต่างของทิศทางนโยบายการเงินระหว่างประเทศหลักๆ ที่ดูเหมือนจะชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ บางประเทศอาจจะลดดอกเบี้ย บางประเทศอาจจะยังคงไว้หรือขึ้นต่อ
ค่ะ ความแตกต่างนี้มีมากขึ้น
ครับ ความแตกต่างตรงนี้มันจะส่งผลต่อสมดุล และก็พลวัตของค่าเงินสกุลต่างๆ อย่างไรในอีกหลายปีข้างหน้า แม้ว่าความผันผวนรุนแรงที่เราเห็นในช่วงสั้น ๆ นี้ มันอาจจะบรรเทาลงไปบ้างก็ตาม
เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ
ครับผม นี่เป็นคำถามที่น่าขบคิดสำหรับภาพระยะยาวครับ